สวัสดีครับ วันนี้มาเสนอเมนูปลา มีปลานิลทอด ปลาแรดสามรสครับ โดนตรงนี้โดน จะขึ้นปืนคอย ของผมโดน
จริง อ่า อย่างกับนั่นเลยโอ้โห
นี่ห่าเอ้ยลืมกลับกล้อง ไม่ได้ดูกล้องที่ไหนได้แม่งเปิดกล้องหน้า
ส่องหน้าตัวเองเนี่ย
ส่องหน้าตัวเอง ไม่ได้ส่องตอนทอดยิงปลา
มีเท่าไหร่ก็หมดเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ได้ดูกล้องกดปุ๊บกดกล้องปุ๊บก็รอยิงเลย ไม่ได้เช็คกล้องตัวเองกล้องตัวเองวิ่งหันหน้าอยู่ เนี่ยสายวิ่งนะ เนี่ย
พุ่งอยู่
เดี๋ยว มันอยู่เดี๋ยวมัน แต่ไม่รู้มันจะเปรียวหนีหรือเปล่าเราต้องสาวให้มันมาใกล้ๆ เดี๋ยวมันต้องให้มันมาตามคู่มัน ออก ไอตัวยิงโดนไอตัวที่โดนยิงโดนปุ๊บมันก็วิ่งออกตามตูดไป
ไม่เห็นเลย
ตอบก่อน
อยู่ไม่ได้มั้ง เห็นเลยเห็นใต้ทุกตัวเลย
ตัวเดียวนี่แหละอีกตัวยิงไม่โดน ยิงกันคนละสองทียิงไม่โดน
แล้วทำไมถึงลอยเพิ่งลอย
ฮะ
เพิ่งทำไมเพิ่งเต้าขึ้นมา
ปล่อยเพื่อรอคู่มันมา ไม่รู้มันไปไหนแล้ว ยิงทั้งสองทีสามทีคู่มันเปิดไปแล้ว
ตัวใหญ่ไหมคู่
ตัวเท่าๆกันนะ
ยิงแม่นดีจริงเลยวะ อ๋อมันมีลูกดอกสองอัน มันยิงตรงไหน
เนี่ยท้ายเรือน่ะ
ไม่ใช่ยืนยิงอ่ะ
เนี่ยยิงจากเนี่ย
โอ้โห
ยิงน่ะประมาณชายป้าพงพอดีน่ะ
โอ้โห อะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่แถวนั้นแหละลอดอยู่ในป่านั่นแหละ มันไม่ยอมออกมา น้ำมันแห้ง